เฮาสิย่างเลาะไปเบิ่งแถวนี้เนาะว่าน้ำมีอยู่บ่เนาะ ป้าหม่องนี้ก็น้ำหม่องระบายออกหม่องนี้ก็แห้งเด้พี่น้อง มาแต่ไสเสี่ยว ฮะ งัวบ่ติดน้ำซ้ำ น้ำท่อนี่ไหลระบายก็แห้งขนาดเลยพี่น้องนี่รถเฮาอยู่นี่ ข่อยสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งว่าน้ำแถวนี้มีบ่หรือจังใด ย่างมาเลาะเบิ่งก่อนเพราะว่าระหว่างรอเนาะยังรอยางอีกเจ้านึง จังสิได้ไป ก็เลยสิมาย่างเลาะพาพี่พาน้องมาเบิ่งทางนี้ก็ทุ่งนาเข้าเบิดเลยเด้พี่น้องนี่ น้ำท่วมเบิดเลย ลำบากแล้วโอ้มานี่เฮาก็มาเจอไอ้เด๋อเฮาพี่น้องเลย ย่างมาย่างมาเฮาก็มาเจอยาอ้ายเฮาไปใส่มาใส่กลับมาแล้วบ่ได้ขายอยู่บ่
มาแต่ลิดผู้กุสู้
มาตะลิ่นภูไซสู้ บ่ได้ขายซ้ำยางมื้อนี้
บ่ ยังบ่ทันได้หลายมันคาเวียกบ่ได้เฮ็ดมันก็มุกก็บ่มี
เจ้าเข้ามานั่นรถเวียดมาแล้วบ่
มาเลย
เออโอเค
เอารออยู่หั่น
รอของตาเป้ย โอ้นี่เดี๋ยวพี่น้อง ยังมี มีน้ำอยู่หน่อยหนึ่ง มีน้ำอยู่หน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่ ตัดถนนมาหมองนี่ถนนมันสูงนะหนทางมันสูงมันก็เลยบนมีน้ำ มีน้ำอยู่หม่องหนึ่งเฮาสิไปเบิ่งหม่องเด็กน้อยเขาย่างไปนั่น นะ เฮาสิย่างไปเบิ่ง ท่อระบายน้ำนี่ก็น้ำไหลแห้งเด้พี่น้อง น้ำก็ไหลแห้ง นี่ มีหม่องนี่หม่องหนึ่งมันเป็นที่ต่ำเนี่ยน้ำมันเลยไหลผ่าน ไหลผ่านถนน ไหลผ่านทาง ข่อยวอนให้ขากลับมาหม่องน้ำแห้งๆหม่องนั่นให้มันได้ส่ำนี้ มันก็สิไคแน่เพราะว่ามันตื้นนะหม่องนั่นมันเพียงหน้าแข้งหัวเข่าพุ่น แห้งอหลีได้อันนี้ก็แห้งคือกัน แต่ว่ามันตื้นมันพอแต่ไหลข้ามทาง เข้าให้เข้านาอ้ายเอ้ยน้องเฮาก็น้ำลุกเบิดเลยพี่น้องเอ้ย บ้านท่าแคนนาโพคอนแก้วเมืองหินบูนแขวงคำม่วนน้ำท่วมแล้วเด้อ รถกะ พี่น้อง รถใหญ่กะอ้ายเอ้ยน้องเฮาสามหมู่บ้านก็คือเอามาจอดไว้พี่เด้ จอดไว้ณถนนพี่อยู่อยู่เถียงให้เดียว อยู่หม่องมันวิดน้ำนี่แหละเพราะว่าน้ำมันมันบ่ฮอดน้ำมันฮอดแค่หม่องนี้ รถเพิ่นก็พากันมาจอดทั้งรถไถ รถไถ รถจักร รถใหญ่ก็คือพากันมาจอดพี่เบิดเลย เขาเจ้าก็ได้มานอนเฝ้านอนหยังแหล้ว นอนเฝ้ารถเฝ้าลาเนาะ นี่น้ำท่วม พี่น้องนี่ เขาเขาเจ้าหากระดำน้ำก็ท่วมแล้ว สิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง เขาเจ้าก็จอดรถไว้อยู่นี่ นี่คือดำเบิดแล้วเด้อนี่พี่น้อง เพิ่นดำแล้วแล้วก็น้ำก็มาท่วมเลย ชาวบ้านนาโพเฮา นี่พี่น้อง รถไถรถใหญ่อ้ายเอ้ยน้องเฮาชาวบ้านเฮาก็เอาขึ้นมาไว้พี่เบิด เพราะว่าหม่องน้ำ น้ำหม่องขัวหนองดานไปหาบ้านนาโพนั่นมันเลิก เอารถไปบ่ได้ ไปฮอดบ้านบ่ได้ต้องเอาเรือมาต่อหนึ่ง แต่ถ้าเกิดบ่มีสิ่งของก็ย่างมาแต่ตัวเปล่า ได้ ยังเหลือแต่หม่องโพนบ่กี่ไร่นี่แหละ สองสามไร่ไปนี่แหละ พวกนั่นก็น้ำท่วมเบิดแถวตีนภูตีนผาพี่น้อง น้ำท่วมเบิดเลย โอ้แถวนี้คือสิโพนหลายเนาะ น้ำบ่ท่วมหม่องนั้น พี่น้อง น้ำบ่ท่วมแถบนั้นนะ น้ำบ่ฮอด น้ำก็มีไหลลงมาแบบเบาๆ บ่ได้แห้งคือแถวหม่องนั้น เพราะว่าแถวนี้โพน รถเรืออ้ายเอ้ยน้องเฮากะ ชาวบ้านเฮาก็เอามาจอดไว้นี่ หม่องติดนี่ หม่องมันวิดน้ำ นี่อัปเดตสถานการณ์ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งทุกซอกทุกมุมเลยพี่น้องเอ้ยบ้านนาโพท่าแคนคอนแก้วเมืองหินบูนแขวงคำม่วนเฮาน้ำได้ท่วมแล้ว หลังจากฝนตกหนัก โอ้ยาเอื้อยเฮาไปใส่น้อยาเอื้อยคนงามๆเฮาไปใส่น้อ ไปในเมืองพุ่นปะเอ้ย
ไปนอกพุ่น
ไปใส่นอกทางใด
นอกพุ่น
เอาก็แสดงว่าเจ้าไปบ้านนอกบ่ไปในเมืองเลยสินะ <laughs> ท่าแขกบ่ไปไปกับไผฮะนะ เออก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย อัปเดตสถานการณ์ให้เบิ่ง บ้านข่อยเองนี่ล่ะ บ้านของดอกคูณเองนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย การสัญจรไปมานี่ล่ะ ก็มีโอกาสได้ไปขายยางก็เลยได้มาอัปเดตสภาพอากาศให้เบิ่ง เออข่อยซอกหาซุมเจ้าอยู่ ซุมเจ้าละพากันไปแนวใดมาแนวใดคือป้าถิ่มข่อย
ไปย่างมาเรื่อย
ซุมผีบ้าเนี่ย สุเจ้าเราเอาไปแล้วแล้วละยางหัน
ไปเกามา
เอาเขาคือว่าสุเจ้าเอามาแล้วสินะ
ยังวะ
เจ้ามาเอารถบ่เนี่ยหัน เมื่อวานนี่สุเจ้าเราเก็บแล้วเรากี่ต่อบ่คือนานมาแท้ เออ บ่ไอ้เจ้ยเฮาพี่น้องเอ้ย ไปพร้อมกับเจ้าแหละวานนี้ไปเก็บยาง ก็เลยซุมเพิ่นก็เลยคือบ่มาจักเทื่อเลยได้มาก่อน พี่น้องเบิ่งติล่ะ น้ำไหลโตนภูโตนผาลงมาไหลจากทุกหนทุกแห่งสายห้วยสายห้องหม่องใดก็คือไหลมารวม อยู่ที่เดียวกันมันก็เลยเฮ็ดให้น้ำระบายออกยาก ไหลสู่แม่น้ำของแม่น้ำของก็ ระบายบ่ทันมันก็ได้อึ้งได้ยึ่งเข้ามาในพื้นที่ ให้ที่นาของประชาชน ไหลเข้าสู่เฮือนซานของประชาชน มันบ่แม่นว่าน้ำน้ำเต็มแล้วน้ำอืดน้ำหยังเด้พี่น้องมันเกิดจากการน้ำระบายบ่ทัน เพราะว่าบ้านข่อยแล้วมันติดสายห้วยสายห้องติด แม่น้ำ และทีนี้พอแม่น้ำทุกหนทุกแห่งมันไหลเข้ามารวมกันแล้วมันก็ไหลบ่าเข้าเฮือนประชาชนให้สวนประชาชน ถ้าเกิดว่าฝนมันหยุดตก มันก็สิแห้งลง มันก็สิท่วมบ่โดนดอกพี่น้องเอ้ยถ้าฝนหยุดนี่ มื้อสองมื้อมันก็ท่วมวิด วิดไร่วิดนาแล้ว วิดเฮือนวิดจานประชาชนแล้ว เพราะว่าน้ำมัน ระบายบ่ทันเว้าง่ายๆนะ นี่ถ้าเบิ่ง มื้อนี้ก็ฝนบ่ตกหมดมื้อนี่ ขากลับมาเนี่ยข้อยเชื่อว่านี่หม่องนี่น่าสิบ่ไหลเดี๋ยวข้อยสิอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อ น่าสิน้ำสิแห้งเลย ถ้ามื้อนี้ฝนบ่ตกเบิดมื้อเด้ เพราะว่า น้ำมันระบายบ่ทันพี่น้องไอ้บ้านที่ข่อยมันติดกับสายห้องสายห้วย นี่เด้บ่ไอ้น้อยเฮาก็เอารถ รถไถไปเอา เขาเจ้าเสียวออกไปขายอยู่นอกเลย ป้า รอบเดียวรอบเดียวไปเลย อ้อเก่งหลาย <laughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ย ลำบาก ลำบากการไปการมาบ่คือยามแล้งไปไสก็ รถฮอดเฮือนถึงซาน ยามแล้งนี่ไปเก็บมาจากสวนเอาขึ้นรถไถเลยกะ ถ้าเกิดบ่อยากเอาขึ้นต่อรถใหญ่เพิ่นน่ะก็เอารถไถมาขายฮอดหม่องเลย ก็ได้ บ่ต้องยกต้องยอหลายเทื่อหลายที่ ระบาดนี่มันนี่แหละ มันยุ่งยากลำบากการสัญจรไปมานำน้ำในพื้นไผนี่แหละพี่น้องเออ ก็ต้องสู้ชีวิตก็ต้องใช้จ่าย คือบ่รอให้น้ำวิทย์ก่อนแล้วจั่งเอาไป เอาวิทย์ก่อนผัดแต่ละมื้อผัดสิกินหยังเนาะ เฮาก็ต้องมีความมีค่าใช้จ่ายน้ำในฟืนไฟก็ต้องซื้อพี่น้องเอ้ยนี่แหละ
แต่ซื้อกินนักมือ
อืมต้องซื้อกินทุกมื้อนี่นะ ก็ต้องได้ดิ้นรนแหละ ได้หาได้เฮียกได้กรีดขนาดกรีดผลตกหำถิ่มก็มี ลำบากมนุษย์เฮานี่ ก็ต้องสู้พี่น้องเอ้ย นี่แหละ <coughs> อัปเดตสถานการณ์ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง เผื่อบางคนอ้ายเอ้ยน้องเฮาลูกหลานผู้อยู่ไกลและอยู่ใกล้ สามหมู่บ้านเฮา โอ้ขอบคุณดอกคูณคืนถิ่นถ่ายคลิปถ่ายหยังให้เบิ่ง คันบ่ได้ย้อนดอกคูณคืนถิ่นชาแนลถ่ายให้เบิ่งก็บ่ได้เห็นแซมบ้านเมืองเฮา ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่แหละ หมาไห้หมาฮ้องหยังเนาะบาดนี้นะ